เย้สวัสดีทุกคนเลย วันพ่อวันแม่นะ จะให้ของขวัญอะไรดีนะ คุณรู้ไหมนี่เป็นคำแนะนำจาก ซอสเลยนะ แก่นแท้ไสยธรรมเลย คุณรู้ไหมว่า วิธีที่เป็นของขวัญที่ดีที่สุดนะ คือตัวคุณมีความสุข นี่คือของขวัญที่งดงามที่สุด ไม่มีใครรู้สึกแย่ แล้วคุณได้รับอะไรจากเขา ถูกไหมเหมือนกับว่าคนยากจนแล้วคุณได้อะไรจากเขาไหมก็ไม่ได้ นึกออกไหมนอกจากเป็นพื้นที่ข้างล่างซะอีกนะเพราะฉะนั้นเป็น Data ของดีเนาะหรือเป็นของขวัญที่ดีที่สุดด้วยการทำให้ตัวเองมีความสุข นี่แปลว่าอะไรโอ้โหข้อนี้ก็โคตรแพงอ่ะนี่แหละถึงที่ครูถึงบอกกันนักกันหนาว่าเรียนรู้และฝึกฝนให้ตัวเองมีความสุขให้ได้ง่าย ๆ ทุกวันด้วยนะ คุณรู้ไหมว่าพ่อแม่เห็นคุณก็มีความสุขเห็นไหมคนรอบตัวเห็นคุณมีความสุขเขาก็มีความสุขไปด้วยนะแล้วจำไว้ว่า นี่แหละคือของขวัญที่งดงามที่สุด แล้วก็มันไม่ได้มีแค่วันสำคัญนี้เท่านั้นที่คุณจะสามารถเป็นของขวัญให้แก่กันได้ คุณสามารถเป็นของขวัญแก่กันนี้ได้ทุกๆวันเลยจริงไหม เพราะฉะนั้นก็ไปฝึกฝนให้ตัวเองมีความสุขทุกๆวันนะจ๊ะ ตอนนี้เรามีเวิร์กช็อปกันที่โรงเรียนซอสนะ เราทำกันทุกวันมีความสุขมากนะ ใครยิ่งทำทุกวันยิ่งเป็นสันดานเนี่ย ก็ยิ่งทำให้ตัวเองเนี่ยเบิกบานแล้วก็มีความสุขกับตัวเองได้ง่ายมากขึ้นจนมันล้นให้คนอื่นได้รับของขวัญนั้นด้วยเนี่ยเขาเรียกว่าโปรยปลายของแท้เลย แล้วก็ที่สำคัญคือหลายคนชอบมีข้อนี้ เวลามีวันสำคัญอะไรก็ตามเนี่ยเป็นห่วงห่วงเท่ากับแช่งจำไว้โคตรแพงนะห่วงเท่ากับแช่งเพราะอะไรในพื้นที่ของคนตื่นรู้นะหรือพื้นที่ของการจูนซอสเนี่ยไม่มีการต้องห่วง ไม่มีความเขาเรียกว่าอะไรนะความแย่อยู่ในนั้น ไม่มีความเศร้าเสียใจอยู่ในนั้น แล้วก็ไม่มีความเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ต้องห่วงหาต้องเอื้ออาทรกันเนี่ยเข้าใจเปล่าเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยสามารถจูนซอสของตัวเองได้จำไว้ว่าต่อให้คุณให้เกือบตายยังไงเนี่ยถ้าเขาจูนซอสไม่เป็นเนี่ยคุณไม่สามารถทำให้อีกฝ่ายหนึ่งหรือทุกคนเนี่ยมีความสุขได้เห็นไหมนอกจากคุณทำให้กับตัวเองเท่านั้น ไม่มีใครมีศักยภาพในการจะมีความสุขแทนเพื่อนได้นะโคตรแพงนะเข้าใจเปล่าเพราะนั้นสิ่งที่คุณทำได้อย่างดีที่สุดนะคือทำให้ตัวเองมีความสุขจนล้นออกมานั่นแหละเนาะแล้วเวลาคุณ action ใดๆก็ตามทำสิ่งใดออกไปก็ตามเนี่ยมันก็จะ เป็นผลดีเนาะมันก็จะเป็นอะไรที่มันลงล็อกไปหมดเหมาะสมไปหมดนะโอเคไหม วันนี้ก็มาด้วยรักแล้วก็รักทุกคนเลยแล้วก็อวยพรให้ทุกคนนะมีแต่ความสุขความเจริญเนาะ happy มั่งมีมั่งคั่งเหลือเฟือเห็นไหมล่ะเวลาคุณจูนซอสเนี่ยทำสิ่งใดก็เป็นประโยชน์นะเวลาคุณจูนซอสเวลาคุณ ฝึกฝนเรียนรู้ที่จะทำให้ตัวเองมีความสุข คุณนั่นแหละได้คนแรกเลยและที่สำคัญก็คือนี่คือความรักที่แท้จริงและเป็นความรักบริสุทธิ์ด้วย แปลว่าอะไร คุณล้นจากตัวเองนั่นแหละนะ เห็นไหมเพราะคุณไม่สามารถมีความสุขแทนคนอื่นได้ มีช้อยเดียวเท่านั้นก็คือทำให้ตัวเองมีความสุขซะและนี่แหละที่เราฝึกฝนกันนักหนาในโรงเรียนซอสนะลูกนะแพงปะล่ะนี่แหละสมาธิ จูนซอสก็ช่วยได้มากเลยนี่สมาธิจูนซอสนะ สมาธิจูนซอสเนี่ยคือเขาเรียกว่าเหมือนต่อปลั๊กเท่ากับ Infinite Intelligence ต่อปลั๊กเท่ากับ ความฉลาดยิ่งใหญ่ไร้ที่สิ้นสุดนะที่เหมือนกับว่าทำให้คุณเนี่ยมีชีวิตชีวาเบิกบานอยู่ตลอดเวลาเนาะ ดีไหม จูนซอสนี่โคตรเบิกบานเลยนะชุดจูนซอสนี่คือของขวัญที่แท้จริงนะบางคนเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะ พยายามให้สิ่งนู้นสิ่งนี้สิ่งนั้นตอบแทนบุญคุณใดๆก็ตามดูเข้าใจเปล่าแต่ทุกครั้งทุก action คือจุดดึงดูดและจุดดึงดูดของคุณบางทีก็เต็มไปด้วยความห่วงเดี๋ยวก็จะไปแล้วเดี๋ยว เข้าใจปะเนี่ยจูนก่อนพาตัวเองให้รอดก่อนนะก่อนจะพาคนอื่นไปให้รอดอ่ะ <laughs> เข้าใจไหมดุ นั่นแหละเพราะนั้นก็เนี่ยของแพงไม่มีคนบอกนะส่วนใหญ่เนี่ย แทนที่จะได้ลันลามีความสุขเบิกบานด้วยกันเนาะ โดยที่คุณเนี่ยเป็นแสงสว่างที่แบบแรงกล้ากว่าโดดเด่นกว่า ก็กลายเป็นว่าไปเป็นด้านแบบ ห่วงหาอาทรแล้วก็เหมือนกับว่าอ่ะปีนึงต้องทำของดีให้ครั้งนึงอะไรแบบนี้นึกออกไหมนี่ไปทำของดีให้กับตัวเองทุกๆวันก่อนนะจนล้นเบิกบานจากตัวเองนั่นแหละเนาะใครเห็นก็เจริญรุ่งเรืองการตื่นรู้ของคุณเนี่ยทำให้ทุกคนเนี่ยได้โบยบินนะการตื่นรู้ของคุณเนี่ยทำให้ทุกคนได้เจริญรุ่งเรืองการตื่นรู้ของทุกคนทำให้ทุกคนได้เบิกบานปีสุขโอเคไหม ใช่ค่ะสมาธิจูนซอสคือโล่งโปร่งสบายมากปีสุขมากปะมือ สมาธิจูนซอสไม่เหมือนสมาธิทั่วไปบนโลกใบนี้นะเพราะตอนนี้เนี่ยลูกศิษย์คุณครูทุกคนเนี่ยนั่งกันทุกวันเลยฟินมากเพราะว่าท่าครูโคตรง่ายนะ ง่ายมากนะเด็กๆไปลงย้อนหลังกันเอาเองนะลูกนะสมาธิจูนซอสไม่มีสอนบนโลกใบนี้จะบอกไว้ให้นี่หนึ่งเดียวแหล่งเดียว number one number one <laughs> เข้าใจป่ะเพราะไม่มีคงไม่มีใครทำท่านี้ มันง่ายมากนะแล้วก็นี่แหละพอคุณได้เขาเรียกท่าที่ถูกต้องนะพอคุณได้รู้จักว่าทำสมาธิไปเพื่ออะไรนะคุณก็จะอยากทำมันทุกวันและทำเองโดยอัตโนมัติด้วยนะ ลูกศิษย์ครูเนี่ยดีด้ากันทุกคนนะเบิกบานปิติสุขกันทุกคนเลยแล้วก็ดีใจกับทุกคนด้วยนะที่ได้รู้อะไรพวกนี้นะลูกนะปรบมือให้เต็ง อันนี้ก็รักทุกคนเลยวันนี้เดี๋ยวคุณครูจะมีไปสอนในคลาส Soulmate ตื่นเต้นมากขนลุกมากแล้วมีความสุขมากแล้ว happy มากแล้วก็เบิกบานมากแล้วก็ดีจังเลยที่เราได้รู้อะไรแบบนี้การที่เราได้รู้อะไรแบบนี้เนี่ย มันทำให้ทุกคนสว่างกระจ่างมันทำให้ทุกคนเดินในหนทางที่เป็นประโยชน์ต่อชีวิตของเขาเองคุณรู้ไหมบางคนทั้งชีวิตทั้งชาติไม่มีเพชรตกกะโหลกไม่มีไสยธรรมแก่นแท้เคาะกะโหลกว่าอะไรคือสิ่งที่ได้ผลอะไรคือเรื่องที่ทำให้คุณเนี่ย มีความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต ลูกศิษย์ของครูนักต่อนักเนาะไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็ตามนะใครที่ได้รู้เร็วนะคุณก็รู้กันอยู่นะว่าเราไปกันไกลมาก เข้าใจเปล่าไปกันไกลในที่นี้คืออะไรโอ้โหบางคนก็พอไม่รู้อะไรพวกนี้ลูกก็ไป ล้าหลังอะต้องพูดประโยคนี้เขาใช้คำว่าล้าหลังยังได้เลยนะเพราะว่าเทคโนโลยีของซอสเนี่ยหรือเทคโนโลยีของตัวตนภายในของคุณเนี่ย ล้ำเสมอเข้าใจเปล่ามันเป็นเรื่องที่มองไม่เห็นนะแต่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงในชีวิตมีความมหัศจรรย์เกิดขึ้นในชีวิตเรื่องพวกนี้เนี่ยจะไปไขกลไกที่ไหนถามจริงเข้าใจเปล่า ไม่มีตัวไหนสามารถวัดค่าได้เลยแม้กระทั่งวิทยาศาสตร์โคตรล่าช้าไปนานมากแล้วเข้าใจเปล่า เพราะนั้นอยากให้ทุกคนได้รู้เลยว่าโหการที่มาจุดตรงนี้เนี่ย เบิกบานที่สุดลันลาที่สุดมีความสุขที่สุดฟินที่สุดเลยแล้วมีเป็นการ ช่วยที่แท้จริงด้วยเข้าใจเปล่าเป็นการช่วยที่แท้จริงเป็นการทำให้ทุกคนรู้พลังอำนาจในตัวเองและเป็นการทำให้ทุกคนได้สร้างชีวิตตัวเองอย่างเบิกบานและเป็นการทำให้ทุกคนสร้างความสุขนั้นได้ด้วยตัวเองจงรู้ไว้ว่าคุณไม่สามารถไปกินข้าวแทนใครได้ไปสุขแทนใครได้ไปอิ่มแทนใครได้เห็นไหมล่ะเพราะฉะนั้นทุกคนต้องเรียนรู้กันมีความสุข ที่ทำให้ตัวเอง ทุกคนต้องทำให้ตัวเอง ทำให้กันไม่ได้ทำแทนกันไม่ได้จริงไหมเพราะฉะนั้น การที่คุณเป็นของขวัญที่ดีที่สุดคือคุณเป็นตัวอย่างนั่นเองนี่ตัวอย่างของการฝึกฝนในด้านความเบิกบานนี่แหละคุณอาจจะไม่รู้ตัวว่าคุณทำอะไรอยู่นะแต่เนี่ยแล้วคุณไม่ต้องไปฝากบุญที่ใคร เนาะนี่ปัญญาสูงสุดเห็นไหมบุญสูงสุดคือการเกิดปัญญาเข้าใจเปล่า แล้วก็การเป็นมันด้วยนะลูกนะ ก็นั่นแหละนะ เพจนี้ก็บอกของแพงตลอดนะก็รักทุกคนเลยแล้วก็เพจครู Ploypilin Inspire ก็รักทุกคนขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเบิกบาน อยู่ในพื้นที่สว่างกระจ่างยิ่งขึ้นไปอยู่ในการเป็นประโยชน์ต่อชีวิตตัวเองอย่างแท้จริงเนาะแล้วก็เรื่องไหนที่หนักๆเหนื่อยๆไม่เป็นประโยชน์รู้อยู่ว่าใช้วิธีนั้นก็ไม่เป็นประโยชน์ก็เลิกใช้มันซะเนาะแล้วก็เปิดรับสิ่งใหม่ๆได้แล้วเนาะเพราะว่า เปิดช้าก็ได้รับของขวัญช้าก็ช่วยไม่ได้ก็แล้วแต่นะใครชีวิตใครชีวิตมันลูกนะแล้วก็เรื่องนี้คือเรื่องจริงนะไม่ต้องมาเอื้อเขาเรียกว่าอะไรนะอดครวญแล้วก็แบบ ทำไมใจร้ายจังไม่เพราะอะไรเพราะเรารู้พอรู้เรารู้ต้นแต่ ไปกันใหญ่ <laughs> พอเรารู้ต้นแต่แล้วเนี่ย <laughs> เอาให้เต็มที่ พอ เรารู้ต้นตอเนี่ยเราก็จะ รู้ว่าพลังอำนาจอยู่ตรงไหนโอเคไหม ดักดุกดักดุกดักดุกเห็นไหมล่ะก็นั่นแหละนะเราทุกคนเนี่ยเห็นอะไรในตัวครูนะก็เห็นในตัวเองจำประโยคข้อนี้ไว้ให้ดีนะคุณเห็นอะไรในตัวครูนะคุณก็เห็นในตัวเองเพราะฉะนั้นถ้าคุณเห็นแต่ความเจริญรุ่งเรืองเนี่ยคุณก็เป็นสิ่งนั้นด้วยเช่นกันแต่ถ้าคุณยังไม่ได้เห็นความเจริญรุ่งเรืองหรืออะไรก็ตามเนี่ยก็ต้องปรับตัวเองได้แล้วเนาะเพราะว่าตัวเราเนี่ยจะได้ ของขวัญอันนั้นเป็นคนแรกนี่ของขวัญการที่คุณคิดออกมาพูดออกมาแล้วก็ทำออกมานั่นเองเนาะเพราะฉะนั้นก็ให้มีสติรู้ตัวนะ ดีไหม ชอบไหมสนุกไหม คุณมีความสุขมาก ที่ได้รู้ปัญญาพวกนี้แล้วก็ได้ทำคลาส soulmate ตอนนี้เรากำลังสอนคลาส soulmate กันอยู่นะ soulmate เนี่ยเหมือนกับว่าเป็น คู่แท้ ที่ ทุกดวงจิตเนาะปรารถนาไม่ใช่คู่แท้ที่คุณต้องแต่งงานแล้วนะต่อให้คุณแต่งงานแล้วเนี่ยคุณก็ยังต้องรู้จักคู่แท้ของคุณเองเข้าใจเปล่าโอ้โห soulmate นี่คือที่สุดเลยนะ ฟินไหม ดักลูกไปแล้วนะวันนี้ก็มาด้วยรักแล้วรักทุกคนเลยแล้วก็ไปแล้วล่ะ จุ๊บจุ๊บฟินไหมฟินไหมใครชอบแบบนี้ฝากแชร์ด้วยนะเดี๋ยวกูจะได้ออกมาไลฟ์บ่อยๆ บ๊ายบาย เย้